พระธรรมอพยพบทที่3โมเสสณพุ่มไม้ที่มีเปลวไฟ ขณะโมเสสกำลังเลี้ยงฝูงแพะแกะของพ่อตา คือเยโธผู้เป็นปุโรหิตของคนมีเดียน ท่านได้พาฝูงแพะแกะ ข้ามกินถิ่นทุรกันดารจนมาถึงภูเขาของพระเจ้าคือโฮเรบ ทูตของพระยาเวห์ก็ปรากฏแก่โมเสส เป็นเปลวไฟท่ามกลางพุ่มไม้โมเสสมองดูเห็นพุ่มไม้นั้นมีไฟลุกโชนอยู่แต่มิได้ไหม้ โมเสสจึงว่าข้าจะแวะเข้าไปดูสิ่งแปลกประหลาดนี้ว่าทำไมพุ่มไม้จึงมิได้ไหม้ เมื่อพระยาเวห์ทอดพระเนตรเห็นท่านหันมาดู พระองค์จึงตรัสเรียกท่านจากพุ่มไม้นั้นว่าโมเสส โมเสสเอ๋ย โมเสสทูลตอบว่าข้าพระองค์อยู่ที่นี่ พระองค์ตรัสว่าอย่าเข้ามาใกล้ที่นี่ถอดรองเท้าของเจ้าออกเสีย เพราะว่าตรงที่เจ้ายืนอยู่นี่เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์และพระองค์ตรัสอีกว่า เราเป็นพระเจ้าของบิดาเจ้า เป็นพระเจ้าของอับราฮัมพระเจ้าของอิสอัค และพระเจ้าของยาโคบ โมเสส ปิดหน้าเพราะกลัวไม่กล้ามองดูพระเจ้า พระยาเวห์ตรัสว่า เราเห็นความทุกข์ของประชากรของเราที่อยู่ในอียิปต์แล้ว เราได้ยินเสียงร้องของพวกเขาเพราะการกดขี่ของพวกนายทาส เรารู้ถึงความทุกข์ร้อนต่างๆของเขา เราลงมาเพื่อจะช่วยเขาให้รอดจากมือของชาวอียิปต์และนำเขาออกจากแผ่นดินนั้น ไปยังแผ่นดินที่อุดมกว้างขวางเป็นแผ่นดินที่มีน้ำนมและน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์ คือไปยังที่อยู่ของคนคานาอันคนฮิตไท คนอาโมไร คนเปริซี และคนฮิวาย และคนเจบูส บัดนี้เสียงร้องของชนชาติอิสราเอลมาถึงเราแล้ว ทั้งเราได้เห็นการบีบคั้นซึ่งคนอียิปต์ทำต่อพวกเขา และบัดนี้จงไปเถิด เราจะใช้เจ้าไปเข้าเฝ้าฟาโรห์ เพื่อจะได้พาประชากรของเราคือชนชาติอิสราเอลออกจากอียิปต์ โมเสสจึงทูลพระเจ้าว่า ข้าพระองค์เป็นใคร ที่จะไปเข้าเฝ้าฟาโรห์และนำชนชาติอิสราเอลออกมาจากอียิปต์ พระองค์ตรัสว่า เราจะอยู่กับเจ้าแน่ นี่เป็นหมายสำคัญให้เจ้ารู้ว่าเราได้ใช้เจ้าไป คือเมื่อเจ้านำประชากรออกจากอียิปต์แล้ว เจ้าทั้งหลายจะมานมัสการพระเจ้าอยู่บนภูเขานี้ พระเจ้าทรงเปิดเผยพระนามของพระองค์ โมเสสทูลพระเจ้าว่า เมื่อข้าพระองค์ไปหาชนชาติอิสราเอลและบอกพวกเขาว่าพระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของท่านทั้งหลายทรงใช้ข้าพเจ้ามาหาพวกท่านและพวกเขาจะถามข้าพระองค์ว่าพระองค์ทรงพระนามว่าอะไรข้าพระองค์จะตอบพวกเขาอย่างไร พระเจ้าจึงตรัสกับโมเสสว่า เราเป็นผู้ที่ถึงเราเป็น แล้วพระองค์ตรัสว่าไปบอกชนชาติอิสราเอลดังนี้ว่า พระองค์ผู้ทรงพระนามว่าเราเป็น ทรงใช้ข้าพเจ้ามาหาท่านทั้งหลาย พระเจ้าจึงตรัสกับโมเสสอีกว่า เจ้าจงกล่าวแก่ชนชาติอิสราเอลดังนี้ว่า พระยาเวห์พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของพวกท่าน คือพระเจ้าของอับราฮัม พระเจ้าของอิสอัค และพระเจ้าของยาโคบ ทรงใช้ให้ข้าพเจ้ามาหาพวกท่าน นี่เป็นนามของเราตลอดไปเป็นนิจ เป็นอนุสรณ์ของเราตลอดทุกชั่วชาติพันธุ์ เจ้าจงไปรวบรวมพวกผู้ใหญ่ของอิสราเอลให้มาประชุมพร้อมกันแล้วกล่าวกับพวกเขาว่า พระยาเวห์พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของพวกท่าน พระเจ้าของอับราฮัม อิสอัค ของ ยาโคบทรงปรากฏแก่ข้าพเจ้าตรัสว่า เราเฝ้าดูเจ้าทั้งหลายแล้วและได้เห็นสิ่งที่พวกเขาได้ทำต่อพวกเจ้าในอียิปต์ เราสัญญาไว้แล้วว่าเราจะพาเจ้าทั้งหลายไปให้พ้นจากความทุกข์ในอียิปต์ ไปยังแผ่นดินของคนคานาอันคนฮิตไทและคนอโมไรคนเปริสี คนฮีวายและคนเยบูส ไปยังแผ่นดินซึ่งมีน้ำนมน้ำผึ้งบริบูรณ์ พวกเขาจะเชื่อฟังคำของเจ้า แล้วเจ้ากับพวกผู้ใหญ่ของคนอิสราเอลจะพากันไปเข้าเฝ้ากษัตริย์ อียิปต์ทูลว่า พระยาเวห์พระเจ้าของคนฮิบรูทรงปรากฏแก่พวกข้าพระบาท บัดนี้ขอได้โปรดให้พวกข้าพระบาทเดินทางไปในถิ่นทุรกันดารเป็นระยะทาง3 วันเพื่อจะถวายสัตวบูชาแด่พระยาเวห์พระเจ้าของพวกข้าพระบาท เรารู้แล้วว่ากษัตริย์อียิปต์ จะไม่ยอมให้พวกเจ้าไปเว้นแต่จะถูกบังคับด้วยมืออันแข็งเข้มแข็งของเรา เราจะเหยียดมือออกทำลายอียิปต์ด้วยการอัศจรรย์ทุกอย่าง ที่เราจะทำท่ามกลางประเทศนั้น หลังจากนั้นกษัตริย์ก็จะยอมปล่อยพวกเจ้าไป เราจะให้ประชากรเหล่านี้เป็นที่โปรดปรานของคนอียิปต์ เมื่อเจ้าทั้งหลายออกไปก็จะไม่ต้องไปมือเปล่า ให้ผู้หญิงทุกคนขอเครื่องเงินเครื่องทองและเสื้อผ้าจากเพื่อนบ้านและจากหญิงที่อาศัยอยู่ในบ้านของเพื่อนบ้านแล้วเอาเครื่องแต่งตัวนั้นไปแต่งให้กับบุตรชายหญิงของพวกเจ้าด้วยวิธีนี้แหละพวกเจ้าจะได้ริบเอาสิ่งของของคนอียิปต์